ฮ้อยเวียดตัวนี้ เราจะเอาควายบ่ หรือเอาวัว
ควายวัว
เอาทั้งสองครับ ทั้งนั้นกัน ไทยก็พอไทยครับนั่น จอบบอนอยู่ บ่รู้ว่าไผสิแล้วครับ เออ เอาทั้งควายทั้งวัว ฮ้อยเวียดก็ได้พี่น้อง อันนี้ห้างทั้งขอนแก่นครับ ผู้ใดสิได้ครับ ชุดนี้ มาแล้ว มาแล้วฮ้อย
ได้เงินร้อยครับ
ไปวรวุฒิฟาร์มบ่ หลายมาได้แล้วนะครับ หมื่นเต็มๆ ว่าที่บ้านสิว่า 20,000 <laughs> หมื่น ว่า 10,000 ครับพี่น้อง ฮ้อยแทนหมานบ่
โอ้ พอได้ซื้อปลาป่นครับซุมื้อ
ได้การ ได้การ เอา ฮ้อยฟ้าไปทางไหนเนาะ คือบ่ค่อยเห็นกูมื้อนี่เนาะ
บ่เห็นเข้าตลาดโดนเลยเนี่ย
เออ เงียบไปเลย <laughs> อ่ะ เบิ่งครับ เบิ่งต้นโตงัวเพิ่นเอาลงมาใหม่ครับ ไผกับเวียดไผสิได้ครับ ชุดนี้ มื้อเช้านี่ผมถามฮ้อยเวียดอยู่ทางเข้ามาตลาดมาสนามครับพี่น้อง เพิ่นว่างัวอ้วนบ่ค่อยหลายแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ แม่นบ่ฮ้อยยง
เบิดไปนำเนาะ มันใหญ่บ่ทันเด้อ 3 ปี
ห้วย อังอ๋ออยู่วางหั่นเดือนหนึ่งพุ้น คือสิเบิดอีกแล้ว <laughs> วัวมาเยอะว่าซั่น ฮ้อยเวียดว่าครับ แย่งกันครับ ตัวนี้แล้วฮ้อยไทย แล้วเท่าไหร่ล่ะ แล้วเท่าไหร่ล่ะ 22,500 โอ้ ได้การ ได้การ ซื้อมา 18 หนึ่ง <laughs> อันนี้เอาไปส่งเวียดบ่นี่ ครับ อ่ะ แล้วแล้วบ่นี่
ยังครับ
เอาไป ไปคุยกัน
ส่งกันเลยครับ
อันนี้ฮอด 15 บ่
แม่นี่ จะเอาความจริงนี่ขี้ตั๋ว ซื้อมา 13 ขายได้ 7,800
ฮะ
7,800
โอ้ย เว้าขี้ร้ายแท้
นี่ครับ โซ่หลักฐานเลย
ซื้อมา 13
ซื้อมา 13
ขาย 7,800 ครับ ห้วย คือขายซะ
เฮ็ดจะได้เอาไปสองนัดแต่เขาบ่ซื้อก็ต้องขาย
โอ้ แกไปสองตลาดสองนัดแล้ว เขาตี
รับตาซื้อคือ
เขาตีว่ามันเฒ่าบ่หรือจั่งใด
ว่ามันจ่อย
เพราะว่ามันจ่อย โอ้ย มันก็บ่จ่อยล่ะ มันก็ส่ำนี่ล่ะงัว
โพดซะ
ครับ
นี่ครับ หลักฐานโลดให้
เอา ครับผม เฮ้ย เอาไปส่งห้างทางไหน ไป ไป อันนี้ชาเล่
ที่นี่
หางเสียง เอ้า นี่ผู้หมาน หมานบ่ อ้าว ได้การ <laughs> ให้เบิ่งครับ ราคาซื้อขายอยู่สนามครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งเด้อพี่น้อง งัวที่สิเป็นราคา งัวที่พอได้ราคาน่าพอใจเนี่ย สิเป็นงัวสภาพดีๆ อ้วนๆ ครับพี่น้อง โดยเฉพาะงัวผู้ครับ สังเกตเบิ่งอยู่นี่ งัวผู้ งัวเนื้อ งัวขุน สภาพดีๆ สภาพสมบูรณ์ครับ ราคาสิ มันคล้ายๆ ว่าผู้ซื้อ มันแย่งกันซื้อครับพี่น้อง บ่ว่าหางเวียดหางไทยครับ สภาพงัวดี สภาพงัวสมบูรณ์ครับ แต่ว่าถ้างัวอย่างสภาพที่เฮาเห็นแหละพี่น้อง อาจจะจ่อยแหน่เฒ่าแหน่จั่งซี้ก็ถืกครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีคนซื้อไปเลี้ยงครับพี่น้อง เขาเจ้าก็เอาไป เข้าเขียงเข้าหยังก็เอาไปทั่วแล้วครับพี่น้อง ปะ
ครับ ครับ ยังครับ ท้ายอันนั้นนี่
โอ้ เต้นเทินอยู่นี่แม่นางบ่นี่
ครับ ครับ ครับ
สูงคักพี่น้องแม่นี่ 145 น่าจะได้ครับ เครื่องดำ มานหรือพี่เหรอครับนี่
ยังครับ เป็นแม่นางอยู่
แม่นางเนาะ
นางสาวอยู่
สมบูรณ์ครับพี่น้อง โอ้ สูงยาวขาวดีครับ แข้งขาบักใหญ่ ปาดงัวผู้ อ๋อ เบิ่งหน้าเบิ่งตากันนะพี่น้องนี่ เป็นตาฮู้อยู่พี่น้อง ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ครับ ประกันตำหนิ
แข้งขาซี่โครงครับ เปิดเท่าไหร่ครับแม่นาง
แม่นางบ่ 28,000 ครับ
28 28,000 ต่อได้
ต่อได้อยู่ครับ
ครับ มีตัวเดียวบ่ครับมื้อนี้
ครับ มีตัวเดียวครับ
ตัวเดียวแคนๆ เอาเบอร์โทรไปนะครับ
087
087
231
231
4282
ห้อย
ห้อยทองครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ
ผู้ใดอยากได้แม่พันธุ์แม่บอกครับ โทรมาคุยเบิ่งครับ 28,000 ต่อได้ครับพี่น้อง หลังตรงดีพี่น้อง มาหยังผู้บ่าว มายืนเบิ่งหยัง อยากออกโทรทัศน์บ่ <laughs> มาเบิ่งงัว มักงัวงามบ่ มา มา มาเอาไปเลี้ยง 20 เพิ่นสิให้อยู่นี่ คันบักหล้าเอานั่น <laughs> โอ้ หมานบ่ครับนั่นนี่
ครับ ว่าได้ใช้ครับ
ได้การอยู่แม่นบ่
ได้ข้าวจี่
ได้ข้าวจี่เติมพลัง
ครับผม
ครับผม ครับ หมานบ่ปะ
ลูกทุน 1,500
ลูก 1,500 ปล่อยเท่าไหร่แล้วครับนี่ 11 11 อันนี้ก็ โอ้ งัว 11 อันนี้ก็ได้พี่น้อง แม่แยกลูกครับนะ มันเป็นจังใดจังสิให้ทาย มันใหญ่
ราคา 12 นี่
มันใหญ่แล้วมันถืก
ถืกครับ ถืก ที่ว่าให้เว้าเนี่ย ให้มาซอยนำบ่ทัน นั่นน่ะ ซอยนำบ่ทันนั่น
สิบเท่าใดก็ได้
ขายเพิ่น 700
ขายให้เพิ่นหมื่น
700
โอ้ เนื้อเป็นเนื้อครับ 10,000 กับ 700 ครับ ตัวนี้พี่น้อง ฮ้อยท็อปได้หยังมาละ <coughs> โอ้ งัวเลี้ยงอีกชุดหนึ่งครับ ลูกตัวแม่ ย่างคัก แม่แดงเข้มๆ เลยพี่น้อง ตัวนี้ แม่สูงประมาณ 140 ครับ โอ้ย ผมละ อัน นายสนามยามอันฝนนี่พี่น้อง สนามนี่ งัวดีๆ งามๆ ก็มาเหยียบขี้ตมครับ ลูกตัวแม่ แม่เป็นจั่งใดครับ ท้องว่างบ่ครับ เรื่องใด
ท้องว่างนะครับ
อ่ะ คุยกันท้องว่างเนาะครับเนาะ นี่พี่น้อง ลูกใหญ่เติบแล้ว เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
เปิด 26 ครับ
26,000
ต่อรองได้
ครับ ราคาฮ้อง
ครับผม
ไอ้ มีชุดเดียวบ่
ตัวหนึ่งขายเลยครับ เอามาสามตัว
เอามาสาม
ครับผม
หมานไปแน่แล้ว ได้ค่าน้ำมันแล้ว
ได้ทุนครับ ได้เยอะ
ปล่อยออกไป
ครับผม มันหลายงัว
เออ ข้านเกี่ยวหญ้าให้ กลับเมือ ครับ
หลายราคาอยู่กันก็ได้
เอ้า ตัวนี้เปิดอยู่ซาวเท่าไหร่ก็ล่ะ
26 ครับ
26,000 อ่ะ เบอร์โทรไปแน่ล่ะ
093
093
451
451
2440
ฮ้อยท็อปเนาะ ครับ ครับผม ทั้งอำเภอใดก็เฮ้อ ขอบคุณครับ
บ้านม่วงครับ
บ้านม่วงเนาะ สกลเฮานี่แหละพี่น้อง เอาฝากพี่น้องครับ ผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงมาคุยกับฮ้อยท็อปเบิ่งพี่น้อง ทั้งอำเภอบ้านม่วงครับ ทรงลูกหนาดีอยู่พี่น้องตัวนี้ 26,000 ครับ ต่อเอาพี่น้อง ผมว่าเข้าไปใกล้บ่ได้พี่น้องเอ้ย อยากย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ อยู่ แต่ว่ามันได้ส่ำนี้ล่ะ เบิ่งสภาพสนามครับพี่น้อง
เอากล้องเข้ามานี่เด้อ สองคน
ครับ
เอากล้องเข้ามานี่ สองคน
อันนี้งัวเขาต้องต่อ คันเหล้าเขาอยากสู้เขาก็ต่อ งัวเขาต่อ
ต่อก็ต่อได้หลายอยู่
ต่อจักบาท
ต่อได้ 100
<laughs> โอ้ย ว่าซั่น
เบิ่งแน่ครับ เบิ่งดูเอา
เอา
ตัวละ 12,700
สองแม่ครับ
แม่น มึงดูเอา
สูงประมาณ 130 แหละพี่น้อง
แม่นครับ มีตัวงามพร้อม
เป็นตาฮู้อยู่
ฮะ ตัวละ 13 โอ้ ตัวละ 12,700 แล้วลดได้ตัวละ
ต่อได้อยู่บ่ ต่อได้อยู่บ่
ได้
ต่อได้ 100
1,000 ได้อยู่บ่
ตัวนี้ 1,500 ขายเลย
บ่ เงินข่อยบ่พอ
บ่พอบ่ต้องซื้อ เออ
บ่ ข่อยได้อยู่ตัวเดียว
ตัวนี้เพิ่นบ่ขายแล้ว 1,500
บ่
ตัวนี้สิขายแล้ว 2,500 ตัวนี้เพิ่นสิขาย
อ่ะ <coughs> นี่ละพี่น้อง บรรยากาศการต่อรองอยู่สนามก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ให้ครับ ให้กันได้ ผู้ขายมีสิทธิ์ขายหรือบ่ขายก็แล้วแต่ครับ ผู้ให้ก็ให้กัน เอาเปิดไว้ เปิดไว้เท่าใดก็สองตัวนี่
ตัวละ 12,700 ครับ
ตัวละ 12,700
แม่น
ต่อได้จักหน่อย
ต่อได้เล็กน้อย
ครับ งัวเลี้ยงครับพี่น้อง
ครับผม
เอาเบอร์โทรไปนะครับ
098
098
440
440
0821
ฮ้อยโลดนะครับเนาะ
ครับผม
ขอบคุณครับ ครับ ฮ้อยโลดดงเย็นครับพี่น้อง ฝากงัวเลี้ยงฮ้อยโลดครับ เครื่องดำครับ สีแดงดี สูง 130 ครับ
ถอนหมดเลย
ประกันตำหนิให้พี่น้องงัวเลี้ยงครับ ของผู้ใดละคมนี่ โอ้ พอละยืนหาเจ้าของอยู่นี่ แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ แม่ท้อง 5 เดือนแล้ว
แม่กับมัน ลูกทั้งนอกตัวแม่ ทั้งใน 5 เดือน ไปลุ้นเอา ตัวผู้หรือตัวแม่ ติดด่างจักหน่อยครับ สูงสิประมาณ โอ้ 145 บวกอยู่พี่น้อง หัวโล้นครับ เพชรเขา ในท้องบ่ลูกสองกับลูกสามครับ สมหยังมาล่ะห้อย ในท้อง
ครับ โตมากครับ
สมโตเนาะ ครับ
โตพัดยุบเกียร์พุ่น
ประกันบ่ ประกันบ่
ประกันครับ
ประกันเนาะ ท้อง ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ ชุดนี้ งัวงาม เปิดเท่าไหร่ห้อย
เสี่ยว 47,000 ครับ โอ้ หม่องขายรถนี่
มองเอาเลย 47,000
47,000 ครับ
ครับ ถ้าราคาส่งกะจังว่ากัน
ครับ
ครับ เอาเบอร์โทรไปนะครับ
095 ครับ
095
143
143
2059 ครับ
2059 ห้อย
ครับ แม่ลูก
แม่ลูกบ่นี่
ครับ
เสียใจเด้
สิเอาบ่
ฮะ
เหลือใจราคางัว
เหลือใจ
งัวงาม
ยี่แปดเก้าหมื่นเนาะ
โอ้ย ตะกี้หลักแสนครับ
นี่ก็แสนกว่าแล้วเนาะ
ครับ
แสนบุญแล้ว
ปานนี้ นี่เปิด มองเอาครับ 47,000 อยู่สนามครับ
ท้อง 5 เดือน 4 เดือนกว่า ชน 5 เดือน
ชุดใหญ่ มาอีกต่างหาก เอาไหมห้อยเสียง เจ้าผู้เงินบ่อึด
เอา
เอาเบิ่งงัวงามครับ ห้อยเอก จัดงัวงามมาฝากพี่น้องอีกแล้ว ใส่เมาโกโก้ครับ แม่นี่ แม่นาง
ครับ แม่นางครับ
ครับ สมไปเนาะ
ยังครับ ฟันน้ำนม
สูงเท่าไหร่ห้อยเอก
140 บวกครับ
140 บวก เครื่องดำ ประกันตำหนิเนาะ
ตำหนิทุกอย่าง
ครับ หนาๆ ย่นๆ พี่น้อง
ครับผม
ท้องติดด่างจักหน่อย ครับผม เปิดเท่าไหร่ครับ งัวงามเฮา
19,000 ครับ
ฮะ
19,000 ครับ
19,000 ว้าย
ราคาเนี่ย
ตะกี้ 30,000 40,000 มาเปิด 19,000 โอ้ย บ่เอาไปเลี้ยงช่วงนี้ จะเอาไปเลี้ยงช่วงใดล่ะพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวก็เลี้ยงครับ งัวกัน
ครับ ประกันตำหนิเนาะครับเนาะ
ตำหนิครับ
ครับ มีตัวเดียว
มีตัวเดียวครับ
เอาเบอร์
ตัวเดียวมื้อนี้
เบอร์โทรครับ
080
080
609
609
0793
0793
ครับผม
ห้อยเอกเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับผม ขอบคุณครับ โอ้ ของห้อยทมบ่
บ่ครับ เพิ่นขายแล้ว ยังผม
เพิ่นขายไปหลายปานใดบุ ซุมนี่
ตัวนี้ขายผม 13,500
13,500
ครับผม
แม่นางเนาะ
แม่นางครับ
ครับ ราคาสนามครับ
นี่
งัวเลี้ยง
นี่เท่านี้ของผมสองตัว
เพิ่นเป็นแม่ลูกหรือจังใด
ไอ้พุ่นลูกสาวเพิ่นครับ ย่างอยู่พุ่นเพิ่นหน่อยๆ เดี๋ยวผม
ใส่ตัวใด ลูกตัวแม่เฒ่านี่บ่ ครับ ตัวนี้น่าจะเป็นแม่นางครับนี่ ออกทรงงัวไทยครับพี่น้อง สูงก็สิประมาณ 127 28 นี่แหละ แม่นาง อ่ะ ตัวนี้เพิ่นว่าเป็นแม่ลูกครับ
ขายหยังแม่
โอ้ ลูกตัวแม่นี่บ่ ลูกตัวนี้บ่ ทรงลูก
แม่ลูกพี่น้อง
งามครับ ตัวนี้
เปิด 17,000 ครับพี่น้อง สองตัว
17,000 เนาะครับเนาะ
ครับผม
ราคาฮ้องครับพี่น้อง แม่ก็สิสูงอยู่ประมาณ 135
งัว
ประมาณนี้
เนี่ยงัวไข่เนี่ยคือมือมันก็จะอ้วนแน่พี่น้อง หญ้าบืด
ครับ
หญ้าบืดละไข่ไอ้ละบาดก็ได้กินอะไร
ครับ งัวอ้วนอยู่พี่น้อง ผมนึกว่ามันเป็นมันครับ ครับ ลูกยังน้อยอยู่ ลูกตัวแม่นี่ 17,000 เนาะครับเนาะ แม่นางนี่เท่าไหร่ครับ
ครับ
8,500
ครับผม
รอดหมื่นพี่น้อง เปิดมา
8,500
คุยได้อยู่บ่ จักหน่อยอยู่บ่
ได้ครับผม
อ่ะ คุยได้อยู่ เครื่องดำ
พี่น้องสนใจโทรสอบถามครับผม
ครับ เบอร์โทรครับ
088 ครับ
088
534
534
0046 ครับ
ฮ้อยโทมสว่างแดนดิน
ครับผม พี่น้องโทรสอบถามเลยครับผม
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ฝากพี่น้องครับ สวัสดีครับ
ค่ะ แม่ลูกจ้า
โอ้ ได้แม่ลูกมามื้อนี้ ใส่ละลูกตัวนั้นบ่
จ้า ลูกมัน
ลูกตัวแม่
จ้า
แม่นี่สูงประมาณ 150 ครับพี่น้อง เครื่องดำ สีดีครับ โครงสร้างสูงใหญ่ครับแม่นี่ นี่ลูกตัวเมียครับ โอ้ ลูกใหญ่นะพี่น้อง แต่ลูกนี่สูง 130 บ่ขาดดอกพี่น้อง เครื่องดำ แม่ท้องว่างบ่ครับ
แม่ท้องว่างจ้า
เปิดเท่าไหร่ครับชุดนี้
เปิดไว้ 30,000 จ้า
30,000 ราคาฮ้อง เออ อย่างเนาะบาดนี้ทั้งนี้ เอาเบอร์โทรไว้นะครับ
065
065
016
016
3328
พ่อพวนสว่างแดนดินครับผม เพิ่นไปทางใดพ่อพวน
คุณค่ะ เชิญคุณละจ้ะ
เลาะหาเบิ่งควาย
หาเบิ่งงัวจ้ะ
หาเบิ่งงัว เอา มันมีงัวอยู่บ่ทั้งพุ่น
จ้ะ เพิ่นละ เพิ่นหา
ครับ อ่ะ ฝากพี่น้องครับ 30,000 ครับ ราคาฮ้องครับพี่น้อง เริ่มกลับมาเป็นแขกผู้เก่าที่
แม่นครับ อากาศมันเริ่มอบอ้าวเลย
<laughs> พี่น้อง
เริ่มเขียวเลยเนี่ย
ก็แต่ว่าเบิ่งสิเซ็ต สิไปเซ็ตใส่เสื้อปากกระแดงมันขี้
<laughs> เริ่มกลับมาเป็น
เขียวเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เริ่มกลับมาเป็นแขกผู้เก่าที่เฮาคุ้นเคยแล้วพี่น้อง
ทีมมันถืกหลายก็เฮ็ดไปบ้าบอไปซะแล้วไอ้
ทีมเอกลักษณ์ไปช่วงหนึ่ง
ทีมเอกลักษณ์ไปอยู่
ครับ โซโล่จะบ่มีความสิปาก
เจ้าไอ้เมียน้อยเจ้าเฮ็ดได้บ่นะ
โอ้ย บ่มีเมียน้อย
จังซั่นแหละ ไปออกช่วงเนี้ย
เออ
โอ้ย
โอ้ สุดยอดครับ แขกหนุ่ยกลับมาเป็นแขกหนุ่ยคนเก่าอีกแล้วพี่น้อง ช่วงนี้
เท่าไหร่นี่แม่ลูกเนี่ย
เอา 23,500
อ๋อแล้วไป โคมแรกชุดแรกครับแล้วไปชุดหนึ่ง ชุดเผือกครับ เซ็ตห่างว่าครับพี่น้อง47,000ครับ แม่ลูกลูกตัวผู้แล้วก็ผู้ใหญ่ตัวหนึ่งครับ47,000ครับ ได้ค่าน้ำมันแล้วชุดแรกฉีดสเปรย์ครับ47,000อ่ะราคาอยู่สนามครับ น่าจะเบิดครับรถหกล้อหนึ่งก็เบิดครับ ห้อยเวียดหุ่มใส่ว่ามันหอมว่ามันขมอครับพี่น้อง